ความไม่สงบทางภาคใต้เกิด3เหตุการณ์ใหญ่ ที่ยะลา เหตุการณ์หนึ่งเนี่ยคือคนร้าย ลวงตำรวจที่อันแรกที่ปัตตานีกระเพาะปัตตานี เข้าไปตรวจสอบอ้างว่ามอเตอร์ไซค์หาย ท่านรองสารวัตรสอบสวนกับพลขับเอารถคุ้มเกราะโตโยต้าเข้าไป ถูกดักวางระเบิด ตั้งอยู่ซุ่ม
อืม
วางระเบิดใต้ถนน
ค่ะ
เกิดระเบิดรถกระเด็นไปไกลเลย บาดเจ็บสาหัสทั้งคู่ต่อมา สารวัตร สอบสวนเนี่ยเสียชีวิต นี่เหตุการณ์หนึ่ง แล้วก็มีเหตุสองเหตุการณ์ที่นำเสนอไปเมื่อวานก็มีความคืบหน้า เหตุการณ์หนึ่งคือซุ่มยิงอส โดยอสบาดเจ็บ2คนท่านผู้ชม ความคืบหน้าล่าสุดคนร้ายใช้วัยรุ่นในหมู่บ้านโรยตะปูเรือใบขณะก่อเหตุซุ่มยิงอส ชุดคุ้มครองตำบลรำใหม่ เจ้าหน้าที่ไปพบปลอกกระสุนปืนกว่า50ปลอกเรือใบอีก13กิโล ฮะพิมพ์ผิดบ้าง
อืม
เรือใบมาเยอะขนาดนี้
ไอ้ตะปูเรือใบหรือเปล่าคะ
นั่นน่ะสิเนี่ยเหตุการณ์เมื่อช่วงเที่ยง17พฤษภาคมที่ผ่านมาคือเมื่อวันเสาร์ ทั้งคู่บาดเจ็บ ท่านผู้ชมฮะ ก็มี อาการบาดเจ็บของอส คืออาสารักษาดินแดนตรีอาฟันดีสาบา แพทย์ผ่าตัดขาทั้งสองข้างดามเหล็กให้ยา ขณะที่อาการของหมู่เอกสุเดนมะยีงอถูกยิงที่สะโพก1นัดข้อเท้า1นัด
แพทย์ก็ผ่าตัดทำแผล
แพทย์ผ่าตัดทำแผล ทั้งคู่ล่าสุดปลอดภัย
อาการ ค่ะ
ความคืบหน้าการหาเบาะแสคนร้าย
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืนสงคราม2ขนาดนะคะก็คือปลอกกระสุนปืนขนาด 5.56 56 ปลอกแล้วก็ปลอกกระสุนปืนขนาด 7.62 อีก 26 ปลอกแล้วก็ยังพบปลอกกระสุนปืนลูกซองขนาดเบอร์ 12 อีก 5 ปลอกกระสุนปืนขนาด 5.56 มม. 3 นัดรวมถึงตะปูเรือใบอย่างที่บอกอะค่ะ 13.2 กิโลกรัมจากการสอบสวนพบข้อมูลที่น่าตกใจก็คือช่วงเกิดเหตุมีกลุ่มแนวร่วมโรยตะปูเรือใบบนถนนเพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่ติดตามคนร้าย มีผู้เห็นว่าแนวร่วมที่ก่อเหตุโรยตะปูเรือใบเป็นเด็กที่อายุยังไม่ถึง15 ปีหรือเต็มที่ก็คือไม่เกิน18ปีค่ะ
ครับ
ก็คือร่วมอยู่ในขบวนการนี้และเป็นคนโรยตะปูเรือใบ ขณะที่กลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ยก็มีคนเห็นว่าแต่งกายแบบปกปิดใบหน้ามิดชิดใส่ชุดดำจำนวนประมาณ 5-6 คน
และอีกเหตุการณ์หนึ่งผมมาเก็บตกโอ้โหดู อันนี้น่ากลัวมากคือสามีภรรยาเขาอยู่ที่บ้านที่จะกัวรามันยาลา คนร้ายบุกเข้าไปยิงเสียชีวิตทั้งคู่เลย แจ้งความคืบหน้าล่าสุดก็คือมีลูก3 คน เสียทั้งพ่อทั้งแม่ไปในเหตุการณ์นี้ ลูกกำพร้า แต่เบื้องต้นยังตั้งประเด็นความขัดแย้งส่วนตัวแต่ก็ไม่ตัดประเด็นเรื่องการก่อความไม่สงบ
ค่ะ
เหตุการณ์นี้คือคนร้ายไม่ทราบ จำนวน ไม่ทราบกลุ่ม ไม่ทราบชนิดปืนไม่ทราบขนาดปืน บุกเข้าไปยิงชาวบ้านที่หมู่2บ้านจอบูแมที่จะกัวรามัน ทำให้นายเบอร์ระเหงอายุ47นางสาวศรีตีมาลีแยอายุ46ทั้งคู่เสียชีวิตในจุดเกิดเหตุเมื่อช่วงทุ่มครึ่งของวันเสาร์ ความคืบหน้าอย่างที่บอกครับท่านผู้ชม ที่น่าสนใจก็คือว่าญาติของผู้เสียชีวิตนำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนา ขณะที่ญาติของคนตายเล่าว่าสามีเป็นคนในพื้นที่ ส่วนภรรยาเป็นคนตากใบนราธิวาสทั้งคู่มีอาชีพรับจ้างตัดยางรับจ้างทั่วไป มีลูก3 คน
คนแรกเป็นผู้หญิงเรียนอยู่ที่กรุงเทพค่ะ
คนที่2
เป็นผู้ชายอยู่ม.4
คนที่3
เป็นหญิงอยู่อนุบาล3ค่ะ ทีนี้สองสามีภรรยาโดยปกติก็มักจะนั่งทำธุระอยู่หน้าบ้านล้างจานซักผ้าตามวิถีของคนในชุมชนวันเกิดเหตุเนี่ยญาติเนี่ยอยู่ที่บ้านซึ่งก็ไม่ได้ไกลจากบ้านของผู้ตายมันประมาณทุ่มกว่าๆแล้วทุกคนกำลังเตรียมตัวละหมาดจู่ๆก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดพอออกไปดูก็เห็นสองสามีภรรยานอนจมกองเลือดก็เลยรีบวิ่งไปดูลูกๆของผู้ตายที่อยู่ในบ้านเด็กๆเนี่ยปลอดภัยนะคะญาติบอกตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็สงสารเด็ก3คนกำพร้าพ่อแม่ ขาดเสาหลักในครอบครัวเนี่ยค่ะ
อันนี้ยังเป็นปริศนาอยู่ว่าเป็นการก่อความไม่สงบหรือเรื่องส่วนตัวแต่ญาติบอกไม่มีใช่ไหม
ไม่มีเพราะใช้ชีวิตกันปกติเลยอะค่ะ ญาติยืนยันอย่างนั้นนะคะ แต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็คือตั้งทั้งปมประเด็นเรื่องความขัดแย้งส่วนตัวแล้วก็เหตุรุนแรงสร้างสถานการณ์ด้วย
ท่านผู้ชม